นักเรียนคะชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเรื่องจากภาพนะคะการเขียนเรื่องจากภาพนะคะจะมีวิธีการเขียนก็คือห้าข้อดังนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะเมื่อเราได้ภาพมาเราจะต้องพิจารณาภาพเราก่อนดูว่าในภาพนี้นะคะมีใครทำอะไรบ้างนะคะใครในที่นี้คือตัวละครในภาพนี้เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูข้อที่สองคือทำอะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้ใครเขาทำอะไรนะคะแล้วที่ไหนนะคะในภาพเนี้ยให้ดูว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดที่ไหนนะคะจากนั้นเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็คือช่วงเวลานะคะช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายช่วงเที่ยงอ่าหรือตอนเย็นอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าเมื่อไหร่คือช่วงเวลานะคะอย่างไรก็คือเรียบเรียงเนื้อหาจากตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยมาเขียนว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่างไรนะคะอ่าให้นักเรียนพิจารณาดูภาพแล้วให้นักเรียนนะคะดูว่าในภาพนี้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะตั้งคำถามเขียนใส่กระดาษเศษกระดาษทดไว้นะคะเรียบเรียงใส่กระดาษทดไว้แล้วเอามาเขียนลงในบรรทัดที่เขากำหนดให้นะคะจากนั้นนักเรียนมาดูนะคะข้อห้ามข้อห้ามเวลาเขียนเรื่องจากภาพนะคะก็จะมีข้อห้ามดังนี้นะคะอย่างแรกเลยก็คือห้ามตั้งชื่อเรื่องนะคะก็คืออ่าตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้แต่ถ้าเป็นในข้อสอบข้อสอบโอเน็ตนะคะก็คือเขาไม่ให้ตั้งชื่อเราก็ไม่ต้องไปตั้งนะคะอันที่สองห้ามเขียนเป็นบทร้อยกลองนะคะอ่าบางคนเก่งบทร้อยกลองเขียนเป็นกลอนแปดมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะไม่ต้องเขียนเป็นบทร้อยกลองให้ให้เราเขียนเป็นอะไรลูกอ่าบทร้อยแก้วก็คือความเรียงเป็นประโยคเรียงมานะคะอันที่สามห้ามใช้คำย่อนะคะนักเรียนก็รู้จักคำย่ออยู่อย่างเช่นอ่าไปที่โรงเรียนสมมุติในภาพนั้นเป็นภาพอยู่ที่โรงเรียนนักเรียนก็ไม่ต้องไปเขียนว่ารอรอจุดแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเขียนนะคะห้ามใช้คำย่อนะคะต่อไปข้อที่สี่คือห้ามใช้คำทับศัพท์นะคะห้ามใช้คำทับศัพท์คำทับศัพท์อย่างเช่นอะไรคะ
ร้อยแก้ว
อ่า คำว่าคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไปดูคอนเสิร์ต ก็จะเปลี่ยนเป็นไปดูการแสดงดนตรีอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปมาดูข้อปฏิบัตินะคะข้อปฏิบัติหลักหลักการเขียนเนี่ยนะคะก็จะมีอันที่หนึ่งคือขึ้นต้นประโยคนะคะในการเล่าเรื่องเนี่ยนักเรียนควรที่จะใช้ ใช้คำเหล่านี้นะคะอย่างเช่นเช้าวันหนึ่ง บ่ายวันหนึ่งหรือเย็นวันหนึ่งหรือว่าณหมู่บ้านแห่งหนึ่งณตลาดสด แห่งหนึ่งหรือว่าณสวนสาธารณะ อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือคำขึ้นต้นควรที่จะใช้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปอันที่สองเขียนสรุปคุณธรรมที่มีในภาพอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะว่าเขาจะดูว่านักเรียนเนี่ย สอดแทรกคุณธรรมลงไปหรือเปล่าอย่างเช่นตัวอย่างในภาพนี้เนี่ย นะคะสมมุติว่าเด็กชายคนนี้เก็บเงินได้ใช่ไหมคะแล้วเขาเอาไปคืนผู้หญิงท่านนี้เนี่ย อ่านั่นแหละคือการสอดแทรกคุณธรรมคือทำให้เห็นว่าเด็กคนนี้มีคุณธรรมคือเก็บเงินที่ไม่ใช่เงินของตัวเองแล้วยังมีน้ำใจเอาไปคืนให้เจ้าของของเขาเนี่ย อ่านี่แหละเราสอดแทรกคุณธรรมลงไปว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยนะคะคือเป็นความ อะไรคะเป็นความอิ่มเอมใจที่เราได้ทำบุญได้ช่วยเหลือคนอื่นเก็บเงินได้แล้วเอาไปคืนคนอื่น อย่างนี้มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นการฝึกเรานะคะในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะคะอ่านักเรียนคะ พอเมื่อกี้นะคะนักเรียนได้รู้จักวิธีการข้อห้ามและข้อปฏิบัติไปแล้วในการเขียนเรื่องจากภาพทีนี้ครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้นะคะที่อยู่บนหน้ากระดาน ในภาพนี้ นักเรียนดูแล้วพิจารณาแล้ว นักเรียนลองตอบคำถามครูซิว่า ในภาพนี้มีใครบ้าง อ่ะตอบสิคะ
มีเด็ก
อ่ามีเด็ก
ผู้ใหญ่ แม่ค้าขายของ
เออมีแม่ค้าไหมลูก
มี
มีแม่ค้ามีพ่อค้าใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแสดงว่าเราดูภาพแล้วเราเข้าใจ ถ้าเราตอบคำถามได้คือเราเข้าใจนะคะเอาข้อที่สองทำอะไรคะลูก
กระเป๋าตังค์หล่น
เขาเก็บตังค์ได้
ผู้หญิงกระเป๋าตังตังหล่น
เออ ผู้หญิงทำตังหล่นใช่ไหมคะสุภโชค
ครับ
อ่าแล้วใครเก็บได้คะ
เด็ก
อ่าเด็กผู้ชายเก็บเงินของผู้หญิงคนนี้ได้ใช่ไหมคะ
คร
อันนี้คือทำอะไร ทีนี้ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สามเธอคิดว่าเหตุการณ์เนี้ยในภาพเนี้ยเกิดขึ้นที่ไหน
ที่ตลาด
อ่าที่ตลาดอะไรคะ
ตลาด
ตลาดสดได้ไหม
ได้
ตลาดนัดได้ไหมคะ ได้นะคะอันนี้คือภาพเนี้ยเกิดขึ้นที่ตลาด แสดงว่านักเรียนเริ่มที่จะเข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่าดูภาพแล้วตอบคำถามได้ เมื่อไหร่นักเรียนคิดว่า
สี่โมงแลง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดแล้วตลาดเนี่ยความน่าจะเป็นตลาดสดตลาดนัดเนี่ยมีช่วงไหนบ้าง
ตอนเย็
ตอนเย็
น
น
อ่านิชคุณบอกว่าตอนเย็นนะคะ สุคนทานบอกว่าอะไรนะคะ
ตอนเย็น
ตอนเย็น อ่าพี่คุณแก้วบอกว่า
สี่โมงแดง
อ่า ตอนเย็นนะคะ แล้วก็มีใครตอบว่าตอนเช้าไหมคะ มีไหมอ่ายานิสาบอกว่าตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ย มีได้ทั้งตลาดเช้าและตลาดเย็น
เจ็ด
นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็คือช่วงเวลานะคะ อย่างไรคะนักเรียนอย่างไร เธอบอกครูมาว่าเด็กผู้ชายคนนี้เก็บเงินของเด็กผู้หญิงคนนี้ได้อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ตลาดในช่วงเช้าเนี่ย เธออย่างไรของเธอก็คือเธอจะต้องเอามาเรียบเรียงว่า เธอคิดว่าเด็กคนนี้ เก็บเงินได้แล้ว จะต้องทำยังไง
เอาไปคืน
ควรนำไปคืนเจ้าของ
เออเอาไปคืนเจ้าของซึ่งเจ้าของก็คือ
ผู้หญิง
คุณผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเธอจะทำยังไงต่อไป เธอจะเขียนบรรยายไปยังไง
เด็กคุณนะ
ฮะ ผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้คืนเงินคุณผู้หญิงคนนี้แล้ว สิ่งที่ได้รับตอบแทนมาคืออะไรคะ
คำขอบคุณ
เออ เก่งมากคำขอบคุณ ผู้หญิงคนนี้ก็จะขอบคุณหรือขอบใจเด็กชายคนนี้ที่เก็บเงินเขาได้แล้วนำเงินมาคืนเขาเนี่ย แล้วสิ่งที่เด็กชายคนนี้ได้คืออะไรคะ
คุณธรรม
เออคุณธรรมในเรื่องอะไรคะ
ความภาคเพียร
เออในเรื่องการทำดีใช่ไหมคะ
ความซื่อสัตย์
อ่าเพราะเออความซื่อสัตย์เห็นเงินของคนอื่นตก แล้วก็เก็บคืนเจ้าของเขานะคะ
มีความกตัญญู
ซึ่งสิ่งที่ได้กลับมาบางคนนะคะ บางคนเขาอาจจะบอกว่าอันนี้คือสินน้ำใจนะคะที่ เก็บเงินได้ แต่บางคนก็ไม่รับนะคะ ไม่รับสินน้ำใจนั้น แต่บางคนก็รับก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยครูเชื่อว่าการทำดีของเด็กชายคนนี้นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือเขารู้สึก อิ่มเอมใจ รู้สึกมีความสุขไหมคะ
มี
อ่ามีความสุขที่ได้ทำความดี เพราะฉะนั้น นักเรียนเนี่ยจะต้องสอดแทรกอะไรคะในข้อที่สองสอดแทรกคุณธรรมลงไป ตรงตรงบรรทัดสุดท้ายตรงสรุปว่า นะคะอ่า สอดแทรกว่าอะไรคะ เด็กชายคนนี้ทำความดีได้รับคำขอบคุณแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขที่วันนี้เขาได้ทำความดีโดยีการนำเงิน
ความด ไปคืนเจ้าของ
ไปคืนเจ้าของของเขานั่นเองนะคะอ่านแสดงว่านักเรียนเริ่มที่จะเข้าใจในเรื่องการเขียนเรื่องจากภาพแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะลองเขียนบรรยายภาพนี้ออกมาในรูปแบบของการใช้ความคิดการใช้ภาษาของตัวเธอเอง